ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธที่ สิบเก้า เดือนที่ สิบสอง ในหัวข้อเรื่อง จงปฏิบัติตามพระคำ ฉะนั้น พวกที่รักของข้าพเจ้า ท่านจงอุตส่าห์ประพฤติอย่างสมกับความรอดของท่านทั้งหลาย ด้วยความเกรงกลัวและตัวสั่น ฟิลิปปีบทที่สองข้อที่สิบสอง พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้ามีไว้เพื่อทำ เราเป็นผู้ประพฤติตามพระคำ เราทำตามพระคำ ตราบใดที่พระคำยังคงอยู่ในหน้าพระคัมภีร์ของคุณ ก็จะไม่เกิดผลลัพธ์ใดๆสำหรับคุณ แต่เมื่อคุณใคร่ครวญพระคำและพูดออกไป พระคำก็จะมีชีวิตและเกิดผล พี่น้องลองคิดเรื่องนี้ดู สุภาพสตรีคนหนึ่งได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านม และขอให้ผมอธิษฐานเผื่อเธอ แต่ผมบอกเธอว่า เธอสามารถทำให้พระคำเกิดผล เธอสามารถใช้ปากของเธอเพื่อตัดการเจริญเติบโตของมะเร็งออกไปได้ ผมอธิบายให้เธอฟังว่าปากคืออะไร สโตมา ภาษากรีก นั่นคือด้านหน้าหรือคมของอาวุธ เธอรู้สึกตื่นเต้นและเริ่มลงมือทำทันที เธอพูดถึงการเจริญเติบโตในความเชื่ออย่างต่อเนื่อง ตลอดช่วงระยะเวลาหนึ่ง เมื่อผมเห็นเธอไม่กี่เดือนต่อมา เธอก็หายเป็นปกติ มะเร็งได้หายไป และเธอก็เป็นปกติอย่างสมบูรณ์แบบ เธอปฏิบัติตามพระคำ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ถ้าคุณป่วย ทรุดโทรม หรือทุกข์ทรมานในร่างกาย และคุณปรารถนาที่จะหายดี จงใช้ความเชื่อของคุณให้ได้ผล จงทำตามพระคำ พี่น้องคะ พระพรทั้งหมดของพระเจ้าได้รับการบรรจุและส่งมอบให้กับคุณในพระคริสต์แล้ว พระคัมภีร์กล่าวว่าทุกสิ่งเป็นของท่านทั้งหลาย หนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อที่ยี่สิบเอ็ด ในสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สามกล่าวว่า พระองค์ได้ให้ทุกสิ่งแก่เราที่จำเป็นต่อชีวิตและต่อการดำเนินตามทางพระเจ้า และในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่สามกล่าวว่า พระองค์ได้ประทานพรฝ่ายจิตวิญญาณทุกอย่างแก่เราในสวรรคสถานโดยพระคริสต์ พี่น้องคะ พระเจ้าได้ทำทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อให้คุณมีและเพลิดเพลินกับชีวิตแห่งพระสิริแล้ว แต่คุณมีความรับผิดชอบในการนำพระคำมาปฏิบัติในชีวิตของคุณ คุณเป็นคนที่ทำให้พระพรอันอัศจรรย์ทั้งหมดของพระเจ้าจะสามแดงออกมาในชีวิตของคุณ จงกล่าวยืนยันพระคำสำหรับการเยียวยา ความเจริญรุ่งเรือง ชัยชนะ การเลื่อนตำแหน่ง จงเป่าประกาศความเจริญรุ่งเรืองของคุณอย่างไม่หวั่นไหว ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานรวมกันนะคะ ฉันเป็นของพระคริสต์ ดังนั้นฉันเป็นเชื้อสายของอับราฮัม ได้รับพระคุณสำหรับความยิ่งใหญ่ และได้รับการแต่งตั้งให้เกิดผล และมีประสิทธิผลในการดีทุกอย่าง ชีวิตของฉันอยู่เพื่อพระสิริของพระเจ้า และฉันครอบครองและปกครองโดยพระคำของพระเจ้า ผ่านทางฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ วันนี้ฉันเปิดตัวด้วยความเชื่อ ด้วยการสถาปนาพระพรและความดีงาม แห่งราชอาณาจักรในชีวิตของฉัน ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์